าวเน็ตเผยวาบแวบสาวร่างเล็กที่โดนแย่งเป็นมือที่ 3 ของหนิง ปณิตา จิน จิรกร กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนในวงการบันเทิงและที่ได้รับความสนใจในขณะนี้หลังจากที่หนิง ปณิตาก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยสามแซ่บโชว์ สามีจินรกรนั้นก็มีผู้หญิงคนอื่น โดยทางด้านหนิงนั้นก็ได้กล่าวว่ามีผู้หญิงก็ขอหย่าทันทีหนิงเหนื่อยและหนิงก็ทนกับครอบครัวและทุกความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครมีปัญหา ทุกความสัมพันธ์นั้นจะดีขึ้นต้องได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่าย แต่แก้ไขและพูดคุยกันสองคนแล้วแต่ก็ยังจบลงเหมือนเดิม ทางพี่เป๊กก็เรียกไปคุยจนกว่าว่าเราจะทำมันให้ดีที่สุดและซึ่งเขาก็บอกว่ากับเราต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนอื่นก็จะเลิก และส่วนเรื่องเอกสารอีกเซ็นหย่าหนิงก็ยังได้รับเรียบร้อยแล้ว แต่ก็เป็นแค่ข้อตกลงแต่ยังไม่ได้มีการจดหรือเซ็นใบหย่าใดๆ แต่หลังจากวันนั้นถึงวันนี้หนิงก็ รอการที่จะมาเคลื่อนไหวว่าจะทำยังไง หนิงก็ได้รับการเคลื่อนไหวตรงนั้นแล้ว ซึ่งหนิงก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำต้องยังไง พอมีข่าวก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง เพราะว่าหลังจากแก้ปัญหาหลังบ้านแล้วก็ดีขึ้น เดี๋ยวก็กลับมานักนะ แต่ก็มีข่าวล่าสุดหลังจากบ้านมีอะไรที่วุ่นวายว่านั้นเยอะมาก โดยงานนี้โลกออนไลน์ก็ได้ให้ชาวเน็ตนั้นก็แห่มาเปิดโฉมหน้าที่สาวสวยร่างเล็กที่โดนโยงเป็นมือที่ 3 ของหนิง ปณิตากับจินจรกรกันรัวๆ โดยในคลิปก็ได้มีภาพของสาวร่างเล็กที่กล่าวถึงถ่ายรูปคู่กับจินจรกรอยู่ท่ามกลางรูปนั้น สาวสวยคนที่ผ่านมาแต่งงานแล้ว แต่ก็ยังเจ้าชู้ยังเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับ ห้างทางด้านเข็มและเข็มธิดาและโยงยุธิดินที่ศักดิ์ธีกรอีกด้วย